Welcome to เอส อี Podcast Teach and Talk โดยศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา ก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพเพื่อปวงชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านคะดิฉันนางสาวณกฤตาสว่างยิ่งนักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการจากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาค่ะ และในวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องของการเรียนรู้หุ่นยนต์ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งในปัจจุบันจะเห็นได้ว่าการทำกิจกรรมหุ่นยนต์เป็นกิจกรรมที่เด็กๆให้ความสนใจกันมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นค่ายฤดูร้อนของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา น้องๆวัย สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ปีที่เข้าค่าย ไอ ซี ที for Kids ตอนหุ่นยนต์ได้รับการตอบรับอย่างดีจากเด็กๆและผู้ปกครองค่ะ นอกจากนี้นิทรรศการหุ่นยนต์ในห้อง Robot Club ก็ได้รับความนิยมจากผู้ที่เข้าชมเป็นอย่างมาก วันนี้เราจะได้สนทนากับนางอภิญญาซอหะซัน ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเผยแพร่ทางการศึกษา มาพูดคุยกันเกี่ยวกับหุ่นยนต์ การเรียนรู้หุ่นยนต์ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้เชี่ยวชาญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณณกฤตา
ค่ะ
เดี๋ยวต่อไปพี่ขออนุญาตเรียกว่าคุณหยุ่นเนาะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อยากทราบว่าการเรียนรู้หุ่นยนต์ค่ะ ผู้เรียนจะได้อะไรจากการทำกิจกรรมบ้างคะ ท่านผู้เชี่ยวชาญคะ
ค่ะ ในเรื่องของการเรียนรู้หุ่นยนต์เนี่ยก็เป็นการเรียนรู้ที่ เอ่อ เราถือว่าเป็นการเรียนรู้ที่ตอบสนองในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ในเรื่องของทักษะต่างๆนะคะ เนื่องจากในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเราไม่เพียงพอแล้วเฉพาะแค่การอ่านออกเขียนได้เท่านั้นนะคะ เราต้องมีทักษะต่างๆเพิ่มขึ้นมาด้วย แล้วทีนี้ดิฉันมองเห็นว่าในเรื่องของการทำกิจกรรมหุ่นยนต์เนี่ยมันเป็นการรวมเอาทักษะต่างๆนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทักษะในเรื่องของการเรียนรู้และนวัตกรรม
ค่ะ
ทักษะการสื่อสาร สารสนเทศ สื่อเทคโนโลยี แล้วก็ทักษะชีวิตและอาชีพนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เด็กๆเนี่ยจะได้ฝึกทักษะเหล่านี้เป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะ ช่วยอธิบายทักษะที่กล่าวถึงค่ะว่ามีอะไรบ้างที่ผู้ผู้เรียนนะคะ พึงจะต้องมีเริ่มตั้งแต่ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรมค่ะ
ค่ะ ในเรื่องของทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งอย่างที่กล่าวตอนต้นว่าเรียนแค่อ่านออกเขียนได้เนี่ยไม่เพียงพอแล้วจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของทักษะเกี่ยวกับการเรียนรู้และนวัตกรรม ซึ่งทักษะในเรื่องนี้นะคะ ก็จะกล่าวถึงในเรื่องของการที่คนที่ผู้เรียนเนี่ยจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์ มีความใส่ใจในนวัตกรรมนะคะ แล้วก็จะต้องมีวิจารณญาณในการคิดทบทวนต่างๆในในแต่ละเรื่อง แล้วต้องรู้จักการที่จะแก้ปัญหาเป็น ตลอดจนต้องมีการสื่อสารที่ดี แล้วก็เต็มใจร่วมมือ ที่จะทำตรงนี้นะคะมองว่าในกิจกรรมหุ่นยนต์เนี่ยเป็นกิจกรรมที่ผู้เรียนเนี่ยจะต้องสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมานะคะ ในการสร้างสรรค์ผลงานบางครั้งมันก็จะต้องมีการในเรื่องของการแก้ปัญหาต่างๆรวมอยู่ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วการทำหุ่นยนต์เนี่ยก็จะต้องมีการสื่อสารนะคะบางทีเนี่ยงานชิ้นหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ทำเฉพาะคนคนเดียวได้
ค่ะ ค่ะ
ต้องมีการทำร่วมมือกันทำนะคะ
ค่ะ
เพราะนั้นทักษะในเรื่องของการเรียนและนวัตกรรมเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ส่งเสริมนะคะ การทำกิจกรรมส่งกิจกรรมหุ่นยนต์เนี่ยส่งเสริมทักษะทางด้านนี้เป็นอย่างมากค่ะ
ค่ะ ส่วนทักษะที่สองนะคะ ทักษะสารสนเทศสื่อและเทคโนโลยีนะคะ
ค่ะสำหรับทักษะสารสนเทศสื่อเทคโนโลยีตรงนี้นะคะ จะเห็นว่ากิจกรรมหุ่นยนต์เนี่ยเป็นอะไรที่ที่จะต้องใช้สื่อใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช้สื่ออย่างน้อยๆเนี่ยเออจะต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะคะเข้ามาประกอบ
ค่ะ
จะต้องเรียนรู้ในหลายๆทางหลายๆด้านด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ตลอดจนในเรื่องของคอมพิวเตอร์ในการโปรแกรมต่างๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยเราได้ใช้เต็มๆเลยนะคะ
อืมค่ะค่ะ
แล้วทางด้านสารสนเทศก็คือในเรื่องของข้อมูลต่างๆนะคะ โดยเฉพาะข้อมูลเกี่ยวกับวิวัฒนาการหุ่นยนต์ที่ที่เด็กๆหรือคนทำกิจกรรมจะต้องรู้นะคะตรงนี้ก็มีส่วนช่วยในการเสริมทักษะสารสนเทศสื่อแล้วก็เทคโนโลยีค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ต่อไปเป็นทักษะในด้านที่สามนะคะ ทักษะชีวิตแล้วก็อาชีพค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับทักษะชีวิตและอาชีพเนี่ยนะคะเออในทักษะเนี้ยก็จะมีการกล่าวถึงการมีความยืดหยุ่น การรู้จักปรับตัว การมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ แล้วการใส่ใจดูแลตัวเอง การรู้จักเข้าสังคม การเรียนรู้วัฒนธรรม มีความเป็นผู้นำ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และมีการพัฒนาอาชีพตลอดจนการหมั่นหาความรู้รอบด้านตรงนี้เนี่ยในการทำกิจกรรมหุ่นยนต์เนี่ยนะคะ อย่างที่บอกแล้วว่าในการทำกิจกรรมนี้ ต้องทำงานเป็นทีม เพราะฉะนั้นในการทำงานเป็นทีมก็จะต้องมีผู้นำ
ค่ะ
ใช่ไหมคะมีผู้นำแล้วก็มีลูกทีม ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีการรู้จักการทำงานร่วมกัน มีการเข้าสังคมในการทำงานร่วมกันตรงนี้นะคะ แล้วเอ่อก็ยังสร้างสรรค์ในเรื่องของความคิดริเริ่มสิ่งใหม่ๆ ก็คือ
ค่ะ
เวลาทำกิจกรรมเนี่ยมันก็จะต้องมีความคิดว่าเด็กๆเนี่ยเขาก็อาจจะมีว่าอะไรเขาควรจะทำอะไรคิดสิ่งนู้นสิ่งนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะเพราะนั้นการคิดต่างๆเพื่อจะได้สิ่งใหม่ๆก็จะต้องหมั่นหาความรู้รอบตัวอยู่นะคะเพราะฉะนั้นมันก็สอดคล้องในเรื่องของทักษะชีวิตและอาชีพซึ่งถ้าเกิดเด็กโตขึ้นนะคะสามารถจะยึดตรงนี้เป็นอาชีพได้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อย่างนี้เรากล่าวได้ไหมคะว่าการเรียนรู้หุ่นยนต์เป็นการเรียนรู้ที่จะนำเอาความรู้ทักษะต่างๆมารวมกันจนได้เป็นผลงานขึ้นมาค่ะ
ได้ค่ะได้เลยเพราะว่าอย่างทั้งสามทักษะทั้งสามด้านที่กล่าวมาแล้วเนี่ยนะคะเด็กๆเนี่ยค่ะจะได้ฝึกได้พัฒนาทักษะเหล่านี้นะคะแล้วผลงานที่ออกมาเนี่ยก็จะผ่านกระบวนการต่างๆที่กลั่นกรองแล้วว่าจะเป็นผลงานที่ดีด้วยค่ะ
ค่ะ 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 แล้วก็ตรงนี้เอ่อ อันนี้เกี่ยวกับ STEM ด้วยไหมคะ STEM Education ค่ะ
อ่าใช่ค่ะ
เกี่ยวกับการเรียนหุ่นยนต์
ตรงนี้เนี่ยเอ่อในการในการที่เราจะเรียนรู้หุ่นยนต์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออเราสามารถพูดได้เลยว่าในการทำกิจกรรมพวกนี้นะคะ มันเป็นการบูรณาการหลากหลายวิชาเข้าด้วยกันนะคะ STEM คือการที่รวมๆเอาวิชาความรู้นะคะโดยเฉพาะทางด้าน STEM คือ S T E M ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
S ก็คือ Science ทางด้านวิทยาศาสตร์
ค่ะ
T ก็คือเทคโนโลยี E ก็คือ
ค่ะ
Engineer นะคะทางด้านวิศวะ
ค่ะ ค่ะ
วิศวกรรมศาสตร์
ค่ะ
แล้วตัว M ก็คือ Mathematics ทางด้านคณิตศาสตร์
ค่ะ
จะเห็นว่าในเรื่องของวิทยาศาสตร์ Science นี่คือ จะต้องรู้การทำหุ่นยนต์เนี่ยมันไม่ใช่แค่วิชาเดียววิชาหุ่นยนต์เนี่ยมันเป็นอะไรที่ประกอบหลากหลายคุณจะต้องมีความรู้วิทยาศาสตร์ในเรื่องของการเคลื่อนที่ในเรื่องของกลไกการทำงานต่างๆนะคะแล้วก็มีความรู้ในเรื่องของไฟฟ้าวงจรต่างๆที่จะมาใช้ตลอดจนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นตัว
ค่ะ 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 ค่ะ
เอ่อเป็นตัว แอล อี ดี นะคะหรือว่าเอ่อ
ค่ะ
แอล ดี อาร์ ต่างๆซึ่งเหล่านี้ เด็กๆจะต้องรู้คนที่เรียนหุ่นยนต์เนี่ยจะต้องมีความรู้พื้นฐานในเรื่องนี้นะคะตลอดจนบอร์ดวงจรต่างๆด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วสำหรับตัว T ก็คือเทคโนโลยีตัวนี้ตัว T นี้ก็คือ
ค่ะ
ก็ในเรื่องของการโปรแกรมพูดง่ายๆคือเราจะต้องมีการใช้คอมพิวเตอร์เข้ามาเกี่ยวข้องจะต้องเรียนรู้ว่า ในการใช้บอร์ดแต่ละบอร์ดเนี่ยจะมีคำสั่งซึ่งแตกต่างกันนะคะ เพราะนั้นเขาจะต้องเรียนรู้ในการใช้คำสั่งต่างๆ อันนี้ก็คือเป็นเทคโนโลยีนะคะว่าในการทำหุ่นยนต์เนี่ยถ้าเกิดที่จะให้เขาเนี่ย เอ่อเดินไปหรือว่าเขาเดินหน้าถอยหลังเนี่ยจะมีคำสั่งอะไรบ้าง ก็ได้เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วสำหรับตัว E ก็คือวิศวกรรม วิศวกรรมศาสตร์เนี่ยตรงนี้เนี่ย เอ่อในเรื่องของ สเต็ม เนี่ยเราจะพูดกันถึงในเรื่องของการออกแบบเชิงวิศวกรรม ในการทำหุ่นยนต์แต่ละตัวเนี่ย เราก็จะต้องออกแบบมาก่อนว่าในการทำกิจกรรมครั้งนั้นเนี่ยเราต้องการหุ่นยนต์ประเภทไหนใช่ไหมคะสมมุติว่าเราต้องการให้หุ่นยนต์เนี่ยเป็นหุ่นยนต์ลักษณะเหมือนหุ่นยนต์เดินตามเส้นใช่ไหมคะหุ่นยนต์เดินตามเส้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องออกแบบมาว่าเออตัวเซ็นเซอร์อะไรของเรามันควรจะอยู่ตรงไหน แล้วก็ตัวที่ขับเคลื่อนในการเคลื่อนที่ต่างๆอ่ะควรมีองค์ประกอบอะไรยังไงบ้างนะคะแล้วในการออกแบบเชิงวิศวกรรมตรงนี้ บางครั้งเนี่ยออกแบบครั้งเดียวมันไม่ได้นะคะมันก็เหมือนกับการลองผิดลองถูกเด็กๆก็จะได้มีส่วนในการที่คิดว่าเอ๊ะ ทำไมเราให้ไปเดินในจุดที่เราต้องการแล้วเนี่ยเขาไม่เดินหรือว่าหุ่นยนต์หลบหลีกสิ่งกีดขวางเนี่ยทำไมเราเอาสิ่งกีดขวางซึ่งวางอยู่ในระดับถ้าเกิดค่อนข้างสูงหน่อยทำไมเซ็นเซอร์มันไม่จับเพราะฉะนั้นเขาต้องมีการปรับแก้นะคะแล้วการออกแบบครั้งแรกอาจจะไม่ถูกต้องนะคะไม่ได้ผลก็จะต้องกลับมาทบทวนแล้วออกแบบใหม่จนได้ผลงานขึ้นมาค่ะสำหรับตัวสุดท้ายคือตัว M ตัว M คือ Mathematics เนี่ยก็คือในเรื่องของการคิดคำนวณ
ค่ะ
แน่นอนต้องมีการคิดคำนวณอยู่แล้วนะคะว่าสมมุติว่าโจทย์เนี่ยถ้าเขาให้เดินไปในระยะทางเนี่ยสมมติว่าระยะทางสักเอ่อสามสิบเซนตรงนี้นะคะ
ค่ะ
เราก็ต้องคิดแล้วว่าการเดินระยะทางสามสิบเซนในระยะเวลาอันสั้นที่สุดเนี่ยจะต้องใช้มอเตอร์ขนาดไหนหรือว่าใช้ใช้ล้อขนาดไหนมีการหมุนไปเท่าไหร่นะคะถึงจะได้ ถึงเป้าหมายในเวลาที่สั้นที่สุดนะคะเห็นไหมคะว่าหุ่นยนต์เนี้ยมันรวมเอาศาสตร์หลายๆอย่างเลยนะคะเข้ามาด้วยกันนะคะจริงๆแล้วเนี่ย คำว่า สเต็ม แค่สี่ สี่วิชาหลักเนี่ยจริงๆยังไม่พอนะคะจริงๆมันอาจจะเพิ่มในเรื่องของอาร์ตเข้าไปด้วยนะคะ เพราะว่าในในเรื่องของอาร์ตในเรื่องของศิลปะตัวนี้ค่ะในเรื่องของโครงร่างเนี่ยเราสามารถที่จะประดิษฐ์ได้เลยนะคะว่าอย่าให้หุ่นยนต์ของเราเนี่ยมีรูปร่างหน้าตาอย่างไรมีความสวยงามอย่างไรค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วนอก
ค่ะ
ค่ะนอกจากสเต็ม
เอ่อ
แล้วยังมี มีหลักการอะไรอีกไหมคะในการทำหุ่นยนต์ค่ะ
ค่ะ ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าที่ที่เล่าให้ฟังมานะคะเล่าให้ฟังมาทั้งหมดเนี่ยเห็นว่าผู้ที่เรียนหุ่นยนต์เนี่ยเขาจะต้องมีหลักสาม
ค่ะ
สาม ไอ เราเรียกว่า
อ้อค่ะ
สามไอ เนาะเออเขามีพัฒนาการเนี่ยตามหลักการ
ค่ะ
สาม ไอ เลย
ค่ะ
สาม ไอที่ว่านั้นคือไอที่
สามไอมี ค่ะมีอะไรบ้างคะ
ห้า ไอที่หนึ่ง ไอที่หนึ่งลองเดาสิคะ
ค่ะ ถ้าเมื่อสักครู่ท่านผู้เชี่ยวชาญบอกว่าต้องใช้จินตนาการด้วยในการออกแบบน่าจะเป็น imagination ไหมคะ
โอ้โหเก่งมากเลยค่ะคุณหยุนค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
หุ่นยนต์เนี่ยมันเกิดจากจินตนาการเนาะ ตอนแรกๆเลยอ่ะมันเกิดจากจินตนาการว่า เอ๊ะ เราจะทำอะไรที่มาเป็นผู้ช่วยเราได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ ใช่ไหมคะที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ได้กล่าวไว้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เพราะนั้นพอเราเกิดจินตนาการแล้วเนี่ย เราจะต้องใฝ่หาความรู้แล้วไปให้ถึงจินตนาการตรงนั้นเหมือนกันเด็กๆฝันว่าฉันอยากจะเป็นนักประดิษฐ์หุ่นยนต์
ค่ะ
ประดิษฐ์หุ่นยนต์ที่มีรูปร่างต่างๆขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขามีจินตนาการแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ยังไงคะ อีกตัวหนึ่งที่จะมาเสริมในเรื่องของจินตนาการก็คือ ไอ ตัวที่สอง ลองเดาสิคะ
ค่ะ แรงบันดาลใจไหมคะ inspiration ค่ะ
อ๋อค่ะ inspiration ถูกต้องเลยค่ะ
ค่ะ
แรงบันดาลใจ เรามีจินตนาการแล้วเนาะ เราอยากไปให้ถึงตรงนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็หรือว่าแรงบันดาลใจจากจากข่าวต่างๆที่เราเห็นว่า โอ้ มีการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับประเทศ ที่สมัยก่อนนี้ถ้าเราจะเห็นบ่อยๆเนาะ จะเห็นว่าถ้าเด็กไทยเราเนี่ยเก่งมากเลยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งแข่งขันหุ่นยนต์ในระดับโอลิมปิกระดับประเทศได้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจที่ทำให้เด็กรุ่นใหม่ๆนะคะ อยากจะเป็นนักประดิษฐ์หุ่นยนต์ตรงนี้ขึ้นมานะคะ
ค่ะ
สุดท้ายค่ะ
ค่ะ
เดาเลยค่ะ สุดท้าย
นอกจากจินตนาการแล้วนอกจากจะมีแรงบันดาลใจแล้ว
อีกไอหนึ่ง
คงต้องใช้นวัตกรรมเข้ามาช่วยไหมคะ เพราะว่าเป็นเรื่องหุ่นยนต์นะคะ
ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ ต้องมี innovation เรามีจินตนาการ
ค่ะ
มีแรงบันดาลใจ ทำให้เราอยากสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมา
ค่ะ
ก็คือนวัตกรรมตรงนี้นะคะ
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถกล่าวได้เลยว่าในการที่เราจะทำหุ่นยนต์ขึ้นมาแต่ละตัวเนี่ย มันจะช่วยให้เกิดพัฒนาการตามหลัก สาม ไอ นะคะ ก็คือในเรื่องของ imagination ในเรื่องของจินตนาการ ไอ ตัวที่สองคือ inspiration ในเรื่องของแรงบันดาลใจ แล้วก็ ไอ ตัวสุดท้ายก็คือผลงานใหม่ๆที่เราจะเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เป็น innovation ตรงนี้นะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ประโยชน์ของการเรียนรู้การประดิษฐ์หุ่นยนต์นะคะ เอ่อ อันนี้คือมี มีประโยชน์อย่างไรบ้างคะ
โอ้
ถ้าพอเรา เรา เอ่อ ใช้หลักการวิชาต่างๆมาแล้วนะคะแล้วก็หลักสาม
อือฮึอือฮึ
ไอ มาแล้วนะคะ ทีนี้พอเรามาทำแล้วนะคะ ก็เลยอยากรู้ว่าเด็กๆจะได้ประโยชน์อะไรบ้างจากการประดิษฐ์หุ่นยนต์ค่ะ
อือฮึ ค่ะ จริงๆแล้ว การประดิษฐ์หุ่นยนต์เนี่ยมันให้ประโยชน์กับผู้เรียนหลากหลายเลยนะคะ แทบจะทุกๆด้านเลยนะคะ ซึ่งจริงๆหุ่นยนต์เนี่ยเราเรียนได้บางคนบอกเฮ้ยกิจกรรมหุ่นยนต์เนี่ย มันต้องมีความรู้มาก่อนไหมต้องมีอะไรไหมต้องโอ้โหต้องเป็นนักประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่รู้ในเรื่องของคอมพิวเตอร์อะไรไหม
ค่ะ
ไม่เลยเราเริ่มตั้งแต่หุ่นยนต์
ค่ะ
ตัวเล็กๆซึ่งไม่ใช้กลไกอะไรมากก็ได้แล้วให้เด็กได้ฝึกนะคะซึ่งการฝึกเหล่านี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเด็กค่ะจะเห็นว่า ในการทำหุ่นยนต์เนี่ยเด็กๆเขาเขาถ้าเล็กๆเลยใช่ไหมคะที่กล่าวไปแล้วว่าว่าคือเขาจะต้องมีความคิดมีจินตนาการเพราะฉะนั้นในฝึกในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสมมติว่าคุณสร้างสรรค์เขาแรกๆเลยเราอาจจะเป็นถ้าสำหรับเด็กเล็กนะคะถ้าเป็นกิจกรรมการเรียนการสอนเนี่ยเราอาจจะบอกกับเด็กๆว่าเออ
ค่ะ ค่ะ
น้องๆหนูๆทั้งหลายเนี่ยน้องๆมีมีหุ่นยนต์ในดวงใจเป็นอะไรยังไงบ้างหรืออยากจะประดิษฐ์หุ่นยนต์ให้เขาวาดก่อน เขาก็จะสร้างสรรค์วาดขึ้นมาจากการวาดตรงนี้นะคะทำให้เขาคิดแล้วเสร็จแล้วเขาก็จะพยายามประดิษฐ์ออกมาตรงนี้นะคะแล้วพอถึงตรงนี้แล้วเขาก็จะมีความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าการทำเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
มันก็เกิดจากจินตนาการที่เด็กวาดออกมาแล้วก็สร้างสรรค์ออกมาเป็นผลงานแต่เวลาทำจริงมันไม่ได้ง่ายนะคะ
ค่ะ
เวลาทำจริงอย่างที่กล่าวไว้ตอนต้นว่าต้องมีการเรียนรู้หลากหลายวิชาโดยเฉพาะในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยค่ะแล้วชิ้นส่วนประกอบการประกอบหุ่นยนต์เนี่ย มันเป็นอะไรที่เล็กๆบอร์ดก็เล็กใช่ไหมคะสายไฟในตรงนี้เพราะฉะนั้นเด็กจะต้องมีสมาธิอยู่กับงานของเขา
ค่ะ
เพราะนั้นเราบอกได้ว่ามันจะเป็นในเรื่องของการฝึกสมาธิ นะคะ
ค่ะ
เพราะในการที่เราจะต่อวงจรนะคะถ้าเกิดเราต่อไปผิดเนี่ยมันเกิดความเสียหายเพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วก็มันเล็กมากเพราะนั้นในการทำเขาจะต้องมีสมาธิในการทำแล้วก็ในการฟัง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ผู้สอนด้วยนะคะ
ค่ะ
พอถึงตรงนี้แล้วเนี่ยจะเห็นว่า เขามีสมาธิในการทำแล้วเนี่ย เอออีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือที่ได้อย่างมากคือกล่าวไว้ตอนต้นเหมือนกันคือเด็กๆคนเดียวได้ไหมคะทำงาน
ค่ะ ไม่ได้ค่ะเพราะอาจจะต้องมีการถาม
ไม่ได้เขาต้องทำงานใช
ถาม่เพื่อนในกลุ่ม หรือว่าถามอาจารย์ถามครู
อ่าบางทีก็ต้องช่วยกันแล้วบอกแล้วว่ามันเป็นชิ้นงานที่เล็กๆอ่ะบางทีอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จับไม่จับคนเดียวไม่ถนัดนะคะเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันนะคะต้องช่วยกันทำเพราะนั้นก็จะทำให้เขามีสังคมแล้วมีการทำงานร่วมกันแล้วการทำงานเป็นทีมนะคะจะประดิษฐ์หุ่นยนต์แต่ละตัวเนี่ยเราก็จะต้องตั้งว่าคนนี้เป็นหัวหน้าจะเห็นว่าในในระดับที่ที่เด็กโตๆในระดับอุดมศึกษาเนี่ยนะคะเขาจะมี
ไม่ถนัดค่ะ อาค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
หัวหน้าทีมนะคะก็เป็นคนนำว่าเออเราจะประดิษฐ์หุ่นยนต์เหล่านี้นะสมมติว่าหุ่นยนต์กู้ภัยเนี่ยเพราะนั้นหุ่นยนต์กู้ภัยเนี่ยเพราะนั้นจะต้องใช้
ค่ะ
ทีมงานอะไรบ้างนะคะต้องมีทีมงานทางด้านไหนบ้างทางด้านไฟฟ้าทางด้านคอมพิวเตอร์ทางด้านออกแบบมาออกแบบตรงนี้เพราะนั้นการทำงานเป็นทีมสำคัญแล้วก็ ประโยชน์ก็คือคุณต้องไม่รู้อย่างเดียวต้องรู้หลากหลายนะคะเพราะฉะนั้นการทำหุ่นยนต์ทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้ในหลากหลายวิชานะคะแล้วในการทำงานมันก็ต้องมีการเกื้อกูลกันบางทีเนี่ยมันอาจจะมีการผิดพลาดอะไรกันบ้างนะคะก็ต้องให้อภัยกันแล้วรับฟังซึ่งกันและกันตรงนี้ค่ะแล้วการทำงานเนี่ยบางทีมันไม่ออกมาตอนนั้นเลยอ่ะอย่างที่บอกอ่ะมันก็
ค่ะ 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 ออกมาแล้วมันไม่สำเร็จแบบนี้ไหมคะค่ะ
มีปัญหาเนี่ยอ๋อก็ต้องฝึกในการแก้ปัญหาก็ต้องมานั่งทบทวนใหม่ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่ง สอง สามเราผิดพลาดตรงไหนทำให้เราเนี่ยเป็นคนรอบคอบมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กว่าจะได้งานต้องมีความอดทนอดกลั้นนะคะถึงจะได้งานตรงนี้ออกมา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่อนข้างที่จะเยอะเลยใช่ไหมคะ
ค่ะก็ถือว่าประโยชน์นอกจากด้านวิชาการแล้วก็ยังได้สมาธิยังได้การทำงานเป็น่ทีมเหมือนนะคะ
ใช
ก็ประโยชน์ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะทีนี้ในช่วงท้ายนี้นะคะ
ค่ะ
อยากให้ท่านผู้เชี่ยวชาญนะคะ ช่วยเล่าประสบการณ์ในการทำหุ่นยนต์ที่ผ่านมาค่ะ ให้คุณผู้ฟังนะคะ ฟังกันหน่อยค่ะว่าที่ผ่านมานะคะ ประสบการณ์เกี่ยวกับหุ่นยนต์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะเออสำหรับประสบการณ์นะคะประสบการณ์ตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าดิฉันเองก็ทำงานตรงนี้มาค่อนข้างนานเนาะ
ค่ะ
สิบกว่าปีแล้วแล้วก็งานที่รับผิดชอบก็คือในเรื่องของการดูแลนิทรรศการหุ่นยนต์ซึ่งเมื่อก่อนนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากดูแลแล้วเนี่ยเรานิทรรศการของเราเนี่ยจะมีหุ่นยนต์ที่ตั้งอยู่หลากหลายนะคะแล้วหุ่นยนต์แต่ละประเภทตรงนี้เพราะฉะนั้นในในห้องนิทรรศการเนี่ยก็จะต้องให้ความรู้เกี่ยวกับหุ่นยนต์นะคะ
ค่ะ
แล้วการการที่เด็กเนี่ยเข้ามาดูมันจะมาดูแค่บอร์ดเพื่ออะไรมันมันก็ไม่เกิด
ค่ะ
คือเด็กอ่ะ
อาจจะน่าเบื่อไปไหมคะค่ะ
ใช่มันจะต้องได้ทำได้หยิบได้จับได้บังคับเขาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าในนิทรรศการหุ่นยนต์เนี่ยจะไม่ใช่นิทรรศการที่มีบอร์ดแต่จะมีสิ่งแสดงนะคะให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะเกี่ยวกับองค์ประกอบต่างๆของหุ่นยนต์เกี่ยวกับเซ็นเซอร์ประเภทต่างๆที่นำมาใช้แล้วก็หุ่นยนต์แต่ละประเภทเนี่ยเขาทำงานยังไงอะไรบ้างเนี่ยค่ะตรงนี้นะคะเป็นชิ้นงานที่ที่เด็กๆเนี่ยจะได้สัมผัสได้บังคับด้วยตัวเองได้ด้วยนะคะแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นอกจากตรงนี้เนี่ยเอ่อเราก็ยังมีกิจกรรมเราเรียกว่ากิจกรรมปฏิบัติการนะคะเป็นกิจกรรมปฏิบัติการเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์และหุ่นยนต์ตรงนี้ซึ่งก็เปิดให้เด็กๆเนี่ยค่ะถือโรงเรียนเนี่ยค่ะสามารถเข้ามาจับจองได้นะคะโดยแบ่งเป็นระดับชั้นตั้งแต่ประถมมัธยมต้นมัธยมปลายเนื่องจากว่า
ค่ะ
ที่ต้องแบ่งตรงนี้เนี่ยเนื่องจากการทำหุ่นยนต์เนี่ยถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยในเรื่องของอะไรที่มันกลไกสลับซับซ้อนเนี่ยตรงนี้เราก็จะตัดไปเราจะเป็นอะไรที่ให้เด็กๆเนี่ยได้ทำในการทำเนี่ยก็ให้เขาสามารถที่จะประกอบได้ประสบผลสำเร็จในช่วงเวลาอันสั้นเขาจะได้เกิดความภาคภูมิใจนะคะอาจจะเป็นเออเป็นหุ่นยนต์ที่ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์เลยตรงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราสามารถที่จะให้เด็กเนี่ยประกอบหุ่นยนต์ตัวเล็กๆใส่มอเตอร์ใส่ล้อให้เขานะคะแล้วก็ทำเรียนรู้ในเรื่องของวงจรแล้วมาปรับใช้ในหุ่นยนต์แล้วให้หุ่นยนต์เนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้ตรงนี้แค่นี้เขาก็เกิดความสนุกสนานละแต่เขาอยากจะให้หุ่นยนต์ของเขามีความต่างเราก็อาจจะเพิ่มชิ้นงานให้เขาว่าอ่ะคุณได้โครงแล้วนะคุณก็ไปตกแต่งเป็นหุ่นยนต์อะไรของคุณตามจินตนาการที่คุณฟาดวาดวาดหวังเอาไว้ก็ได้นะคะแต่สำหรับมัธยมเนี่ยเราก็จะเพิ่มในเรื่องของการสอนในเรื่องของบอร์ดการโปรแกรมตรงนี้เข้ามาด้วยนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะก็จะยากขึ้นมาอีกหน่อยซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดหนึ่งใช่ไหมคะค่ะ
ยากขึ้นอีกนิดนึงใช่ใช่ค่ะอุปกรณ์ต่างๆก็ก็จะปรับให้เข้ากับผู้ที่มาเรียนรู้นะคะ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญก็คือเราทำค่ายหุ่นยนต์นะคะเมื่อก่อนนี้เราเรียกว่าค่ายโรโบคับนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ายโรโบคับเนี่ยมันเป็นความคิดที่เราเริ่มว่าเอ๊ะผู้ปกครองนะคะพอเข้ามาในห้องทำกิจกรรมแล้วอยากอยากให้ลูกอ่ะได้เข้าค่ายตรงนี้ก็เลยมาให้ทางศูนย์เนี่ยช่วยจัดเมื่อก่อนเราจัดแค่วันเดียวนะคะเป็นค่ายแค่วันเดียวไปเช้าเย็นกลับตรงนี้ค่ะเราก็จะเป็นหุ่นยนต์สำหรับเด็กเล็กเลยอย่างที่บอกแล้วว่าให้เขาทำมีโครงร่างขึ้นมาแล้วให้ประกอบมอเตอร์แต่ว่าเราแล้วก็เราเพิ่มในเรื่องของการแข่งขันเข้าไปในในในค่ายด้วยนะคะเขาก็จะเกิดความสนุกสนาน
ค่ะ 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 ค่ะ
ทีนี้พอมาทำตรงนี้แล้วเนี่ยจากแบบสอบถามอะเราทำเสร็จเรามีการประเมินผลนะคะมันไม่พอความต้องการอะ
ค่ะ
ของเด็กๆและผู้ปกครองอะเขารู้แค่นี้มันไม่พออยากจะเรียนรู้ในเลเวลต่อๆไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จัดเพิ่มขึ้นนะคะพอมาปีหลังๆเนี่ยเราก็ปรับปรับเป็นค่ายสองวันนะคะพอเป็นค่ายสองวันเนี่ยก็จะมีการลงโปรแกรมนะคะแล้วก็ให้เด็กเนี่ยได้ฝึกการลงโปรแกรมด้วยตัวเองเลยนะคะแล้วก็เรียนรู้ว่าเออถ้าคุณใช้เซ็นเซอร์ประเภทนี้หรือว่าคุณตั้งเซ็นเซอร์ระดับไหนเนี่ยถึงจะเป็นที่ไปตามต้องการและมีการตรวจสอบวงจรครบถ้วน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายก็คือแข่งขันนี่เป็นอะไรที่แบบจริงๆแล้วมันให้ให้เด็กๆอ่ะเกิดเกิดความที่ว่าเอ้ยฉันต้องทำให้สำเร็จเพื่อนทำได้เราต้องทำได้แล้วมาแข่งในสนาม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับรางวัลอะไรเลยเพราะเขาก็แค่ต้องการว่าเออให้เห็นผลงานของตัวเองเนี่ยสามารถวิ่งเข้าเส้นชัยที่เราตั้งเอาไว้ได้เท่านั้นเองนะคะทั้งผู้ปกครองทั้งเด็กๆเนี่ยเขาก็จะจะเอ่อค่อนข้างที่จะพอใจในกิจกรรมของเราจะเห็นว่าจริงๆเราเริ่มมาตั้งแต่ปี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อุนานแล้วนะคะ ตั้งแต่ปีสักห้าห้าห้าได้นะคะ
อ๋อก็สิบปีแล้วนะคะ
ซึ่งตอนนั้นดิฉันยังไม่ได้รับผิดชอบ แล้วก็พัฒนามา
ค่ะ
ซึ่งจะเห็นว่าจนถึงปัจจุบันเนี้ยก็ยังเป็นที่สนใจของผู้ปกครองอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ เพราะว่าที่ ที่เพิ่งผ่านมานะคะ เห็นว่ามีการจัดกิจกรรม
ค่ะ
ไอ ซี ที for Kids ก็เห็นรูปภาพ
ใช่ใช่
อ่า การทำกิจกรรมนะคะ เด็กๆก็คือได้โชว์หุ่นยนต์ของตัวเองนะคะ
อ่า
อันนี้คือเขาจะได้ออกแบบเองเลยเขียนโปรแกรมต่อวงจรเองใช่ไหมคะ
ได้ออกแบบเอง ใช่ ได้ค่ะใช่
แล้วก็ได้ทดลองว่าหุ่นยนต์เขาวิ่งไป
ค่ะ
ไปได้สำเร็จไหมใช่ไหมคะ
ค่ะ
ท่านผู้เชี่ยวชาญคะ
อันนี้ค่ะตรงนี้เราก็เสริมในเรื่องให้เขา
ค่ะ
present ผลงานของเขาด้วยเนาะ
อ๋อค่ะ
เขาจะได้มีความกล้าแสดงออกมีการนำเสนอผลงานตรงนี้ออกมาด้วยนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ
ค่ะ
ในการทำกิจกรรมทั้งหมดเลยไม่ว่าจะทำพวกสื่อหุ่นยนต์ประกอบในนิทรรศการหรือว่าทำกิจกรรมค่ายตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
กล่าวย้ำหลายรอบแล้วว่าไม่สามารถทำได้ด้วยคนด้วยตัวคนเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เด็กทำไม่ได้ ผู้สอนก็เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เราจะมีทีมงานของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
เวลาเราทำทำงานกันเนี้ยเราทำเป็นทีมนะคะ เราก็จะมีทีมวิศวกรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างของดิฉันเนี่ยฉันบอกว่าเอ้ยปีนี้เนี่ยอยากได้หุ่นยนต์ที่เป็นลักษณะเหมือนกับเออเป็นมีมือกลไปหยิบจับสิ่งของได้อย่างเงี้ย
ค่ะ
ช่วยออกแบบให้หน่อยสิเป็นแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
เราก็ปรึกษากันนะคะปรึกษากันแล้วเราก็มาคุยกันว่า
ค่ะ
เออ ถ้าเป็นหุ่นยนต์ประเภทนี้มันต้องใช้อะไรบ้าง
ค่ะ
มอเตอร์ตัวเดียวพอไหม เคลื่อนที่ได้ด้วย
ค่ะ
แล้วก็ไปหยิบจับสิ่งของได้ด้วย แล้วมอเตอร์ที่ใช้ต้องมีประเภทไหนบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พอถ่ายทอดไอเดียไปตรงนี้นะคะ วิศวกรเขาก็จะไปคิดแล้วก็ออกแบบ แล้วก็ออกมาว่าต้องใช้อะไรบ้าง
อืมค่ะ
รวมทั้งทางด้านคอมพิวเตอร์ก็มีส่วนเกี่ยวข้องว่าในการลงโปรแกรมตรงนี้นะคะ
ค่ะ
มันต้องมาช่วยกันทำเนาะ
ค่ะ
แล้วต้องมีการโหลดโปรแกรมสอนอะไรตรงนี้
ค่ะ
เวลาทำกิจกรรมทีมคอมพิวเตอร์ก็จะลงมาช่วยกับเราพวก
ค่ะ
ไอ ซี ที นะคะ
ค่ะ
ยังไม่พอนะคะ เรามีการแข่งขันสนามการแข่งขันต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องพึ่งโรงงานพึ่งศิลปกรรมให้มีความสวยงาม
อ่าค่ะ ค่ะ
ให้มีความน่าสนใจที่จะให้หุ่นยนต์ที่เด็กๆ หรือเราทำเนี่ยประกอบแล้วก็เอาไปแสดงนะคะเอาไปแข่งขันกัน
ค่ะ ก็หลายฝ่ายต้องร่วมมือกันนะคะ และนอกจากกิจกรรมที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาแล้ว
ค่ะ
หุ่นยนต์ที่มีการประดิษฐ์นะคะ มีการนำไปจัดแสดงข้างนอกบ้างไหมคะ แล้วผลตอบรับเป็นอย่างไรบ้างคะ
อ๋อค่ะ ก็จากที่ที่เราทำกิจกรรมเนี่ยตรงนี้นะคะ
ค่ะ
เรามีที่ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ของเราเองนะคะ ที่เอกมัยที่นี่แล้วเนี่ย
ค่ะ
เวลามีกิจกรรมต่างๆเนี่ยค่ะ หน่วยงานต่างๆ
ค่ะ
บางทีมาเห็นของเราก็ขออยากให้เราไปทำกิจกรรม
ค่ะ
โดยเฉพาะพวกกลุ่มศูนย์ต่างๆเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็เวลามีงานคาราวานหรือวิทยาศาสตร์สัญจรไปที่ต่างๆเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเราถือว่าเอกมัยของเราเนี่ยจุดเด่นของเรานะคะ ที่เป็น best practice ของเราก็คือหุ่นยนต์ เราก็จะนำหุ่นยนต์ตัวนี้นะคะ
ค่ะ
เอาไปจัดแสดงเพื่อให้เด็กเนี่ยที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่พื้นที่ที่เขาไม่มีโอกาสได้เข้ามาเรียนรู้
ค่ะ
เครื่องไม้เครื่องมือเขาไม่มี อย่างน้อยๆเราเอาหุ่นยนต์ประเภทต่างๆ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์ เอ่อ ที่อาจารย์เกรียงไกรนะคะ เอ่อ ก็เป็นหนึ่งหนึ่งในทีมงานของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งโอกาสข้างหน้าก็อาจจะได้มาคุยกับอาจารย์เกรียงไกรนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เขาก็ประดิษฐ์หุ่นยนต์หลากหลายนะคะ หุ่นยนต์ประเภทหุ่นยนต์
ค่ะ
เอ่อ วิศวกร หรือว่าหุ่นยนต์เกษตรกรที่เอาไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ หุ่นยนต์ชกมวย
ค่ะ
หรือว่าตัวที่มีสีสันสามารถที่จะ เอ่อ สั่งการระยะไกลได้ อะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะ
ให้เขาเต้นระบำ ให้เขาเปิดปิดแล้วส่งเสียง หลากหลายเลยค่ะ
ค่ะ ก็มีค่อนข้างหลาก
ซึ่งได้รับความสนใจค่อนข้างมากเลยค่ะ
ค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูหุ่นยนต์ประเภทต่างๆนะคะ ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาได้ หรือถ้าหากว่าต้องการให้เราไปจัดแสดงนะคะ นอกสถานที่ก็สามารถติดต่อมาได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังนะคะ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะ ของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาค่ะ ได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไซแพลเน็ต ดอท โอ อาร์ จี นะคะ Facebook Fanpage YouTube ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ รวมถึง Spotify Google Podcast Teach and Talk สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้เชี่ยวชาญอภิญญาซอหาซันเป็นอย่างสูงค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ยินดีค่ะ
เราทั้งสองคนต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในวันพุธหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
Teach and Talk โดยศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา ก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพเพื่อปวงชน S C E The Modern Co-learning Center for Science and EdTech for All.